ปากซีดเลยนะโอ้หลังหน้าแปรงฟันอย่างเดียวนะ ใส่เสื้อตัวเก่าโอ้ภูมิใจไม่วางก็ประหยัดน้ำไปได้อีกวันหนึ่งไม่ได้อาบน้ำเลยนะไม่วานนี่นะเสื้อผ้าก็ไม่ได้ซักใส่เสื้อตัวเก่าด้วยแหละโอ้ภูมิใจจริงๆเลยนะ โอ้ไม่ต้องกลัวเราเรื่อง อ่าขี้กากกันไม่ต้องกลัวหรอกนะบอกมีซีมาไง อืมแต่กลัวที่ไหนหนักกว่านี้ก็เคยเจอมันแล้วเขาเคยเป็นมันแล้วนะ สังคังก็เคยเป็นมันแล้วกลัวที่ไหนแค่สังกะแค่กากนะแค่กากเกลื่อนไม่กลัวแล้วนะครับผมไม่กลัวหรอกนะครับผมมาทำดามสำหรับผมล่ะสำหรับคนที่ไม่อาบน้ำสำหรับผมนะเพราะประหยัดน้ำไงแต่ไงก็หล่ออยู่ดีไหมหล่อเหมือนเดิมนะเพื่อนนะ <laughs> ขี้กากก็ไม่กลัวนะอืมสังคังก็ไม่กลัวนะ ก็เกาเขาคันแค่นั้นเองเออเกาไอ้คันก็เกาแค่นั้นเอง <laughs> โง่ยิงเนี่ย แก้ได้แก้ได้ด้วยสีมาโลชั่น เออสีมาโลชั่นแก้ได้ไม่ต้องกลัว เห็นไหมไม่ต้องกลัว <laughs> หล่อยังหล่อมันหล่อหล่อเพราะทรงผมจริงๆนะทรงผมมาแล้วมันมันดกมันก็หนาก็ดูหล่อกว่าเดิมนะ โอ้โหหล่อจริงแล้วโอ้โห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 หล่อเออแค่นี้แหละเพื่อนนะเออ รับเลย